Little little monster
Family.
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 Smiley จอมซนวุ่นวายสัญญาร่าเริงสดใส Silo โรบรู้กว้างไกล Strong แข็งแรงกว่าใคร พวกเราจะไปผจญภัยด้วยกัน Little Monster
Family.
Little Monster Family ตอนน้ำตาของคุณแม่
โอ้ อาจารย์ ลืมซะสนิทเลย
ลืมอะไรเหรอจ๊ะพ่อ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะแม่ พ่อขอออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพ่อกลับมาจ้า ขี้หลงขี้ลืมจริงๆเลยเรา
คุณพ่อรีบร้อนไปไหนเนี่ย เอ๊ะ คุณแม่ร้องไห้ หรือว่าเมื่อกี้คุณแม่ทะเลาะกับคุณพ่อ หรือว่าคุณแม่เจอคนไม่ดีรังแกนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆซะแล้วสิต้องออกไปสืบดูซะหน่อย
หั่นหอมนี่แสบตาจังเลย
ใครกันนะที่ทำให้คุณแม่ร้องไห้อะ
Silo นายจะมายืนขวางทำไมเนี่ย
เอ๊ะ ขอโทษทีนะทุกคน
จะ เย้สำเร็จ
พวกนายเล่นอะไรกันน่ะ
นี่เขาเรียกว่า Hopscotch น่ะ มาเล่นด้วยกันสิ Silo
ก่อนอื่น นายต้องโยนก้อนหินลงไปในช่องตารางนี่ แล้วก็กระโดดไปตามตัวเลข1 ถึง 10ช่องเดียวกระโดดขาเดียวช่องคู่กระโดดสองขา
พอขากลับ นายต้องเก็บก้อนหินขึ้นมาด้วย
ตาฉันแล้วตาฉันแล้ว
โอ้ย เอ้ยไม่ เราต้องไม่ร้องไห้เราต้องเข้มแข็งเพื่อปกป้องคุณแม่
ฉันขอโทษนะ Silo
ไม่เป็นไรหรอกสมอลลี่ หินก้อนเล็กนิดเดียว ฉันไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บจริงๆเหรอ แต่เมื่อกี้ ฉันเห็นนายร้องไห้นะ
นายตาฝาดหรือเปล่าสมอก
ตาไม่ฝาดหรอก เมื่อกี้นายร้องไห้ชัดๆเลย
ฉันก็เห็นมีน้ำตาไหลออกมานิดๆนั่นไงนั่นไง
พอดีฉันต้องรีบไปก่อนแล้วล่ะ เกือบไปแล้วสิ คราวหน้าเราต้องตั้งใจให้มากกว่านี้ เราจะต้องไม่ร้องไห้เด็ดขาด เราต้องสู้เพื่อคุณแม่ ซอนย่าโซดา พวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงร้องไห้กันล่ะ
นายลองอ่านนิทานเรื่องนี้สิ
เด็กหญิงขายไม้ขีดไฟ
เซราช่วยไปซื้อมันฝรั่งให้แม่ทีนะจ๊ะ
เย้ เย็นนี้จะได้กินซุปหัวหอมใส่มันฝรั่งของคุณแม่แล้ว
และแล้วเด็กหญิงขายไม้ขีดไฟก็ทนต่อความหนาวเหน็บไม่ไหว เธอล้มลงบนกองหิมะ ทำไมมันถึงได้เศร้าขนาดนี้นะ ฉันต้องไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้
Silo เขาเป็นอะไรของเขานะโซดา
นั่นน่ะสิซอนย่า ทั้งที่ตัวเองกำลังร้องไห้อยู่แท้ๆแต่กลับพูดว่าไม่ร้องไห้ไม่ร้องไห้
เป็นนิทานที่เศร้าชะมัดเลย หรือว่าจะเป็นซอนย่ากับโซดา
คุณแม่ของ Silo ลองอ่านนิทานเรื่องนี้ดูสิคะ
คุณแม่คงไม่ร้องไห้เพราะนิทานหรอกมั้ง แล้วใครกันนะ ที่ทำให้คุณแม่ร้องไห้
Silo มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
พี่ไซรา ผมนี่ไม่เอาไหนเลย หาคนที่ทำให้คุณแม่ร้องไห้ก็ไม่เจอ แบบนี้จะปกป้องคุณแม่ได้ยังไงกัน
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ที่แท้คุณแม่ก็ไม่ได้ร้องไห้ คุณแม่หั่นหัวหอมแล้วแสบตาน้ำตาไหลนี่เอง
ก็ใช่นะสิจ๊ะคราวหน้าคราวหลังดูให้ดีๆก่อนนะ
ครับพี่ไซรา
<laughs>
<laughs> ทีแรกลูกก็สงสัยว่าพ่อเป็นคนทำให้แม่ร้องไห้ด้วยเหรอเนี่ย
ผมนึกว่าคุณพ่อกับคุณแม่ทะเลาะกันนี่ครับ
ต้องขอบใจ Silo นะ ที่คิดจะเข้มแข็งเพื่อปกป้องแม่ คราวหน้าถ้าลูกเห็นใครในครอบครัวเราร้องไห้อีกแล้วก็ แม่อยากให้ลูกเข้าไปถามนะ ว่าเกิดอะไรขึ้น จะได้ไม่เข้าใจผิดอีกนะจ๊ะ
อืม
แล้วอีกอย่างการร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแออย่างเดียวหรอก Silo
อืม
ใช่แล้วล่ะ
อืม
ร้องไห้ก็เหมือนกับหัวเราะนั่นแหละ มันเป็นการแสดงความรู้สึกอย่างหนึ่ง ลูกร้องไห้ได้นะ ไม่ต้องอายหรอก
เสียใจก็ร้องไห้ได้
อืม
ดีใจก็ร้องไห้ได้
อืม ดีใจก็ร้องไห้ได้ด้วยเหรอครับ อย่างนี้นี่เอง ผมเข้าใจเรื่องการร้องไห้แล้วล่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
เอาละได้เวลาแล้ว
อืม
แอนแอนแอนเซอร์ไพรส์วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน10 ปีของเรายังไงล่ะจ๊ะแม่จ๋า พ่ออยากจะขอบคุณแม่นะ ที่ช่วยดูแลพ่อและลูกๆมาโดยตลอดนะ
พ่อจำได้ด้วย แม่ขอบคุณพ่อนะ ที่เป็นทั้งสามีและพ่อที่ดีมาโดยตลอดเช่นกัน
มิน่า เมื่อเช้าพ่อรีบร้อนออกจากบ้าน ที่แท้ก็ออกไปซื้อดอกไม้นี่เอง แบบนี้สินะ ร้องไห้ด้วยความดีใจ
สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานนะคะ เย้
อืม